ยังปรับกล้องยังทำอะไรไม่เป็นเลย แล้วที่บอกว่า ใครบอกว่าเจดโง่ พี่ถามเจดว่า ไอ้ใส่กระแจยังไงอะไรยังไงเจดเป็นคนบอกพี่ แล้วคุยไปคุยมาประมาณชั่วโมงกว่า พี่ก็นึกขึ้นได้ว่าเออแล้วลงยังไงอ่ะ ขึ้นเป็นลงไม่เป็นอ่ะพอกดไปกดมามันก็มาเป็นไลฟ์สดเลยไง แต่ตอนนี้หน้าจอไอ้เครื่องที่ไลฟ์อยู่มันค้าง พี่มองไม่เห็นอะไรเลย พี่ก็เลยเอาเครื่องพี่จิมมาดู ไม่ มันหน้าจอ มันเกี่ยวกับการไลฟ์สดนานหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า มันกี่ชั่วโมงแล้วพี่ พี่เตือนที่เราไลฟ์สองชั่วโมงกว่าแล้วใช่เปล่าพี่แม็ก ไม่ ไอ้ตรงนี้มันมีแต่วินาที คือมองไม่เห็นว่ากี่ชั่วโมง ขั้นเน็ตอ่อนน่ะเป็นเรื่องปกติ แต่ขั้นเน็ตอ่อนน่ะ พี่ก็คงไลฟ์ไม่ได้อ่ะ เพราะว่าพูดคุยอะไรทุกคนได้ยินหมด คือหน้าจอหน้าจอค้าง มองไม่เห็นคอมเมนต์ แล้วก็ไม่เห็นว่าไอ้ไม่เห็นว่าขึ้นกี่ชั่วโมง พอมาดูแล้วมันขึ้นหก มันเป็นนาที ก่อนหน้านั้นมันบอกอยู่ว่าขึ้นกี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วอะ เนี่ยของเธอก็ค้างแล้วน่ะ
ไม่ค้างภาพขยับจะดัง
เหรอ อืมโอ้นี่
ถึงจะดูเวลา อยู่คน
มองไม่เห็น แสบตา พี่ภาษาอังกฤษ อะไรคือภาษาอังกฤษตรงไหนอะ พิมพ์มาใหม่คมพี่ไม่รู้เรื่องพี่ภาษาอังกฤษ อ๋อ สวัสดีพี่ภาษาอังกฤษ อ่าป้าลัก อาคม ชื่อป้าลัก My Mom ลัก ชื่อไอดีอ่านว่า My Mom ลัก แต่ว่าพี่เรียกแกว่าป้าลัก ทำอะไรไม่ได้แล้วหน้าจอนะไอ้เนี่ย นึกว่าคมบอกว่าให้เข้าไปดูที่ชื่อภาษาอังกฤษ หน้าจอค้าง พี่เตือนใจ พี่แม็ก ก็เอาอีกเครื่องมาดูแล้ว คือเสียงไม่ชัด เสียงไม่ชัดใช่ไหมคะพี่เตือนใจป้ารัก มันขาดขาดเกินเกินติดติดขัดขัดใช่ป่ะ เหมือนมันสะดุด พี่เตือนใจก็ยกมืออย่างเดียว ให้ให้ความให้ความสำคัญน้องนิดนึง เพราะว่าหน้าจอเครื่องที่น้องขึ้นอยู่อ่ะ มันค้าง แล้วน้องเลื่อนไปไหนมาไหนไม่ได้เลย ใช่ รถไฟ โอ้ย นั่งดูวิวกันสามชั่วโมงแล้ว สองชั่วโมงกว่าแล้วอาคม ภาพชัดแล้วเสียงอ่ะพี่ เออ พี่เตือนใจยกมือทำไม น้องถามอีกเรื่องหนึ่งพี่เตือนใจยกมืออย่างเดียวเลยละเมอเปล่า นี่นั่งนั่งตรงนี้ไปอะไรนะ ไปกาญจนบุรีอ่ะ เห็นเห็นพี่จิมบอกว่าไม่ถึงร้อย แล้วก็เรือวิ่งตั้งแต่